วันที่ 2 มกราคม 2567 โรงพยาบาลสีคิ้ว ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอสีคิ้ว เข้าสอบประวัติผู้ป่วยใช้น้ำใบมะละกอในการรักษาโรคมะเร็ง นายสุรพงษ์ ศรีอ่อนทอง อยู่บ้านเลขที่ 165 หมู่ 9 ตำบลสีคิ้ว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ผู้ป่วยมีประวัติมะเร็งปอดแพร่กระจายไปที่กระดูกระยะสุดท้าย เริ่มมีอาการวันที่ 14 เมษายน 2566 มาพบแพทย์ที่โรงพยาบาลสีคิ้วด้วยอาการปวดหลังร้าวลงขา ขาอ่อนแรง ไปคลินิกได้รับการรักษาด้วยยาฉีดอาการไม่ดีขึ้น 8 พฤษภาคม 2566 โรงพยาบาลสีคิ้วส่งตัวไปผ่าตัดกระดูกทับเส้นที่โรงพยาบาลมหาราช ตรวจเจอจุดบริเวณปอด ผู้ป่วยได้รับการวินิจฉัยเป็นมะเร็งปอดระยะ 4 รอฉายแสง ในเดือนพฤษภาคม 2566 ผู้ป่วยเริ่มต้มน้ำใบมะละกอเพื่อรับประทาน จากการสืบค้นข้อมูลในอินเทอร์เน็ต โดยใช้ใบมะละกอ 3 ใบ ร่วมกับน้ำ 1 ลิตรครึ่ง ต้มจนน้ำเป็นสีเขียว กินครั้งละ 250 ml วันละ 2-3 ครั้งก่อนอาหารทุกวัน ดื่มในขณะที่น้ำอุ่นและสามารถเก็บไว้ 2-3 วัน หลังรับประทานช่วงแรกมีอาการขมคอ และพบว่าระบบขับถ่ายออกดีขึ้น และมีอาการเป็นปกติ ในวันที่ 7-13 กรกฎาคม 2566 ผู้ป่วยเข้ารับการฉายแสงเพื่อรักษาโรคมะเร็งปอดที่โรงพยาบาลมหาราช ในเดือนกรกฎาคมถึงธันวาคม 2566 ผู้ป่วยยังรับประทานยารักษาโรคมะเร็งจากโรงพยาบาลมหาราช ร่วมกับดื่มน้ำใบมะละกอมาตลอด ในการติดตามอาการวันที่ 19 พฤศจิกายน 2566 แพทย์ให้ความเห็นว่าผู้ป่วยมีอาการดีขึ้น และคุณหมอมีการนัดติดตามอาการโดยการเอ็กซเรย์มะเร็งปอดในวันที่ 29 พฤษภาคม 2567